สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้อยู่ที่โฮมโปรนะคะ มาซื้อพัดลมแล้วก็โคมไฟเพื่อไปติดตั้งในร้านใหม่ของเรานะคะ ที่เราทำที่พักให้ลูกค้าอ่ะใครยังไม่เห็นแบบเดี๋ยวขึ้นให้ดูนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูน้องแคคตัสกันที่บ้านนะคะ แล้วก็จะมาอัปเดตที่พักลูกค้าที่ตอนนี้ไปถึงไหนอะไรยังไงก็มาดูกันเลยนะคะ ทุกคนเราก็จะมาดูพัดลมเพดานนะคะสองตัว อันนี้ตอนนี้ที่ดูไว้เป็นมิตซูตัวนี้ เมื่อวานคือจริงๆเฟิร์นมาลองไปแล้วรอบหนึ่งนะ แต่อันเนี้ยวันนี้คือมาซื้อ มันแบบมันแรงดีอะทุกคน
ค่ะตัวนี้เราตัดได้หมดครับพี่
อู้ แรงมากคือทุกคนเวลาอยู่นั่งอยู่ข้างใต้นี้คือเย็นมากเลยนะคะคือจะซื้อพัดลมแบบติดเพดานเนี้ยสองตัวนะคะ
ความความยาวขา
เอ้ยสามตัวดิ เพื่อความเย็นนะคะ เพราะว่าที่พักเราเนี่ยจะไม่ได้ติดแอร์เนาะ เพราะว่าลูกค้าเดินเข้าเดินออกเยอะทุกคนติดแอร์มันจะแบบไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะคะ น้องเป็นอันนี้ทุกคนอันตรงกลางนี่นะ ก็คือมีรีโมทด้วย เจอโรงเรือนกระบองเพชรด้วยใครที่แบบหาโรงเรือนอยู่นะทุกคนมาที่โฮมโปรนะ โฮมโปรก็มีให้เลือกหลายแบบอยู่เนี่ยราคาไม่แพง สองพันห้าร้อยเก้าสิบ ก็ใหญ่อยู่นะคะ นี่มีอันเล็กด้วยอันเล็ก เก้าร้อยเก้าสิบ คือช่วงที่เริ่มเลี้ยงแรกๆอ่ะก็ใช้แบบนี้เหมือนกันนะทุกคน เดี๋ยวจะเดินไปโซนโคมไฟต่อนะคะ อุ้ยชั้นเบบีน่ารักจังทุกคน เสื้อใส่เสื้อผ้าน้อง ถึงแล้วโซนโคมไฟ ตอนแรกคือดูพัดลมไม้แบบนี้ไว้นะ แต่ทีเนี้ยลองมาแบบ อยู่ข้างใต้นี้แล้วก็คือไม่เย็นเลยนะคะ มันเหมือนเป็นแบบว่าเอาไว้ประดับเฉยๆอะ ทุกคนดูพัดลมดิ นางสวยนะ แต่แบบว่า บุตรที่เหมือนแบบจะขาดใจอะ เนี่ยจริงๆเราอยากได้แบบสามอันห้อยลงมาแบบนี้เลยอะทุกคน น่ารักดีเนาะ คือแต่อันนั้นจะมาดูแบบไม่ค่อยมินิมอลเท่าไหร่นะคะ เราก็เลยมาดูแถวๆนี้แทน ทุกคนว่าไงก็อันนี้อีกอันที่เฟิร์นชอบนะคะ เนี่ยมันเป็นไม้ๆแบบเนี้ย เรามาถูกใจกับน้องคนนี้ค่ะ น้องเป็นไม้ ราคาไม่แรงด้วย โอ้สองพันเจ็ดเท่านั้น ไฟสวยๆทั้งนั้นเลย ก็สวยแต่ว่ามันจะแบบใหญ่ไปหน่อย ทุกคนอยู่โซนโคมไฟก็คือแบบหน้านวลเงาสวยมากนะคะ ตอนนี้ก็ออเดอร์น้องเรียบร้อยแล้วกำลังรอรับของกระจกแบบเนี้ยไปด้วยนะคะ แล้วก็ไปแปะ แบบว่าสติกเกอร์น่ารักน่ารักนี่เห็นคุณแม่ท้องไหม <laughs> คุณแม่ได้จานมาอันหนึ่งนะคะเมื่อกี้ เนื้อมาแล้วค่ะ
One, two, three, four, one, two, three. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩.
กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ก็แบบฝนตกนะคะ คือสิ่งที่คิดไว้ว่าจะทำนะ ก็แบบเออทำไม่ได้แล้ว เพราะว่าตอนนี้ฝนตกนะคะ ก็วันนี้นะเฟิร์นมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้ มีหน่อพิงค์ไดมอนด์นะคะ มาแจก ก็ไม่เชิงว่าแจกหรอก เออ ก็แบบขอค่าส่งค่าน้ำชานิดหน่อยอะเนาะ กล่องละ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ นี่ก็จะเป็นเต็มกล่องนี้เลยนะคะ ขนาดไซส์ศูนย์ศูนย์ เฟิร์นก็จะเลือกพระให้หน่อที่แบบลายสวย แล้วก็หน่อหัวสีล้วนด้วยนะคะ มันเหมาะสำหรับเอาไป graft เท่านั้นนะคะ ทุกคนเผื่อบางคนล่อรากไม่เป็นอะไรแบบนี้ก็แนะนำเอาไป
Okay.
graft ดีกว่านะคะ เพราะว่าหน่อจะมีแบบว่าสีค่อนข้างเยอะนะคะบางทีล่อรากก็อาจจะแบบไม่ค่อยรอดนะคะ ก็แนะนำให้ทุกคนเอาไป graft แล้วกันเนาะสำหรับใครที่อยากได้นะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ในแฟนเพจหรือว่า ไอ จี ของสวนไทรทองได้เลยนะคะนะคะ ในกล่องก็จะรองกระดาษไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเฟิร์นก็จะหยิบหน่อใส่ลงไปในกล่องเลยนะคะ ดูตัวอย่างนะคะว่ากล่องละ เก้าสิบเก้า บาทเนี่ยส่งฟรีด้วยได้อะไรบ้างนะคะ เพื่อนๆตามไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูต้นแม่เขาก่อนนะคะ ทุกคนต้นแม่เขาต้นนี้ก็คือยิมโนพิงค์ไดมอนด์นะคะ เป็นโคลนของเอ่อกระท่อมลุงจรนะคะ เมื่อก่อนราคาสูงมาก ตอนนี้ก็แบบเออมีจำนวนเยอะขึ้นนะคะ ราคาก็เลยถูกลง นี่นะคะ หน่อที่ทุกคนจะได้ก็คือเป็นหน่อที่แบบเนี่ยละเกะละกะสีๆอยู่กับพื้น มีลายสวยบ้างไม่สวยบ้างนะคะ ก็เอาไปลุ้น เอาไปลุ้นตอนโตกันเอานะคะ ก็คือจะยัดให้ในกล่องนั่นแหละ แต่อาจจะแบบไม่เต็มมาก เพราะว่าหน่อมันมีหนามเนาะ เดี๋ยวมันจะแบบแทงกันจนเป็นแผลนะคะ นี่ นี่ก็จะเป็นหน่อที่เราจะใส่ให้นะคะ ทุกคน นี่ก็คือเด็ดกองกองไว้นี่แหละ ก็คือยังไม่รู้จะเอาไปทำอะไร เออ เอามาแจกเพื่อนๆดีกว่า เผื่อว่าใครจะเอาแบบไปทำประโยชน์ไปขายไปอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยไปอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ นี่ดูดิ นี่ดูดิเด็ดไว้กองเต็มเลย อันนี้เพิ่งเด็ดนะคะ ทุกคน หัวสีสีก็มี อันนี้ก็คือไม่ได้อะไรเลยนะทุกคน กล่องละ เก้าสิบเก้า นะคะ เดี๋ยวเฟิร์นอ่ะจะลง Shopee ให้ด้วย แล้วก็ใครที่แบบไม่มี Shopee ก็มาสั่งในเพจหรือว่าใน ไอ จี ได้นะคะ ต้นแม่เขาสวยนะทุกคนเนี่ย ต้นแม่เขาสวยนะ เห็นไหมเป็นดงแบบนี้เต็มเลย ดอกเขาก็มีนะคะ นี่จ้าเอ๋ทุกคนเห็นดอกไหม นี่ค่ะดอกทุกคน ดอกก็น่ารักมูมินะคะ ใครที่อยากเลี้ยงดูดอกก็ได้เลย เพราะว่าน้องออกดอกบ่อย เนี่ยแล้วก็คือขยันออกหน่อมาก แล้วก็ออกดอกเก่ง แล้วก็ติดฝักเก่งนะคะ นี่ก็คือฝักนะคะ ที่แดงๆ ตุ่มๆอย่างเงี้ยเห็นไหมฝักทั้งนั้นเลย อันนี้ทุกคนคือตุ่มดอกนะคะ ตุ่มดอกทั้งนั้นเลย เยอะมากๆนะคะ นี่ก็ตุ่มดอก อันนี้ก็ตุ่มดอกนะคะ เพื่อนๆ ก็เพื่อนๆก็เอาไปกราฟดูนะ ถ้าเกิดกราฟแล้วติดนะ มันก็จะมีโอกาสได้หน่อสวยๆ สีสวยๆแบบนี้นะคะ ทุกคน เนี่ยน้องสวยมากเลยนะ ข้อดีของเจ้าพิงค์ไดมอนด์เนี่ยไม่ใช่แค่สีสันสวยงามนะคะทุกคน แต่จ่ายลูกดีมาก หมายถึงลูกไม้ที่ออกมาเนี่ยด่างกระจายดีมาก แล้วก็จะเป็นด่างแบบโทนชมพูอะไรอย่างเงี้ยทุกคน มันสวยมากนะคะควรจะให้ดู pot ลูกพิงค์ไดมอนด์นะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างลูกพิงค์ไดมอนด์นะคะ สวยมากทุกคน ได้หน่อไปเอาไปกาจนถึงแบบออกดอกผสมเกสรอะไรแล้วเงี้ย ลองลุ้นลูกดูนะคะ คุ้มแน่นอน อุปกรณ์ที่เราจะใช้วันนี้นะคะ ก็คือครีมคีบ ฟอเซป นี่นะคะ พวกนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเด็ดให้เต็มกล่องเลย แต่เต็มแบบที่ว่าไม่แออัดยัดเยียดนะคะ
열 번 내 맘이 움직여.
ก็จะได้หน่อลายสวยๆไปบ้างนะคะทุกคน แล้วก็หน่อหัวสีๆ แต่คือยังไงก็คุ้มเนาะ เพราะว่าราคานี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วค่ะ เฟิร์นเด็ดออกไปเนี่ย หน่อเขาจะขึ้นมาใหม่อยู่ดีนะคะทุกคน ก็เลยเออ ก็เลยแบ่งปันกันถูกๆได้นะคะ เพราะว่าขี้เกียจกราฟแล้วอะ ขี้เกียจกราฟแล้วอะ แบ่งเพื่อนๆเอาไปทำต่อบ้างก็ได้ ได้สีสวยๆทุกหน่อนะ สีบ้างด่างกระจายบ้างคะๆกันไปนะคะ เนี่ยแหละใครที่ฝันจะมีทุ่งพิงไดมอนด์แบบของเฟิร์นอย่างนี้นะคะ เอาไปเลย เอาไปเลยค่ะ กล่องละเก้าเก้า เอาไปสร้างฝันของตัวเองกันนะคะ แบ่งปันกันเนาะ เนี่ยสีชมพู โทนของเขาก็จะเป็นโทนสีชมพูนะคะ นี่นะคะทุกคนก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เฟิร์นเท่าที่กะดูเนี่ย ยังไงก็น่าจะเกินสามสิบหน่อ เกินแน่ๆนะคะทุกคน ก็เฉลี่ยก็แค่กล่องละเก้าเก้านะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ จะไม่อัดแน่นเยอะเกิน เพราะเดี๋ยวหนามน้องจะแทงกันเนาะ ก็เดี๋ยวเฟิร์นจะปิดกระดาษอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็ปิดกล่อง แล้วก็แปะชื่อ แล้วก็ส่งได้เลยนะคะ จริงๆวันนี้จะทำอีกคอนเทนต์หนึ่ง แต่พอดีว่าฝนตก เราก็เลยไปไหนไม่ได้เลยนะคะ ก็เลยสิงสถิตอยู่ที่โรงเรือนใกล้บ้าน เดี๋ยวยังไงก็ตามเรามาอยู่โรงเรือนนี้แล้ว เดี๋ยวเฟิร์นจะพาเพื่อนๆไปทัวร์โรงเรือนนี้แล้วกันเนาะก็ต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าโรงเรือนแต่ละโรงเรือนของสวนเราเนี่ยไม้มันจะค่อนข้างเปลี่ยนไวนะคะ ก็คือจะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเลยนะคะ เพราะมีทั้งขายส่งแล้วก็ขายปลีกนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวดูที่มีอยู่ตอนนี้ก่อนละกันนะคะ ใครอยากได้อันไหนก็ทักมาสอบถามได้ตัวนี้มีประวัติก็คือเป็นไม้ที่โดนขโมยไปนะคะ แล้วได้คืนมา ก็คือที่มีเรื่องมีราวขึ้นลงขึ้นศาลกันอยู่นี่แหละอันนี้ก็คือเป็นไม้ที่เขาขโมยไปนะคะ พอร์ตนี้ด้วย ไม่รู้เอาไปยังไงนะคะ เป็นสิบสิบพอร์ต เนี่ยค่ะ เอาใส่กระเป๋ากลับบ้านไปเลยนะคะ ก็มีหลายต้น จริงๆไม่ได้อยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะคะ เฟิร์นเอาไปไว้ข้างนอกอีกนะคะ เอาต้นสวยๆไปไว้ข้างนอกเยอะมากแล้ว เห็นไหม เลือกไปแต่แบบต้นสวยๆอ่ะ เนี่ยดูดิ ยาเบื่อหนู ช่วงนี้ก็เขากำลังฮิตฮิตพวกแอสโตผิวดำๆใช่ไหม เราก็มีเหมือนกันนะคะ นี่แอสโซผิวดำๆนะคะ คือตอนแรกที่ได้มาดำกว่านี้นะทุกคน แต่พอแบบมาอยู่ที่ไทยใช่ปะ สีมันก็เริ่มแบบเขียวขึ้นเว้ย แต่มันก็มันก็ไม่ได้เขียวจ๋าเหมือนแอสโซที่เรามีปกติ มันก็ยังมีความดำๆอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นลูกไม้ยิมโนนะคะ คือไม่ได้แยกไว้อะไรนะ คือมันมันมันแบบมันวางค้าๆกันอะทุกคน อันนี้ก็สวยดีอุ๊ยต้นนี้สวย ต้นนี้เหมือนที่เราขายคนจีนไปเลยอะขายไปแพงมากด้วย โตไปสวยแน่เลยเนี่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 ยน่ารักเนี่ย อันนี้ก็น่ารักค่ะ ช่วงนี้ยิมโนแบบราคาตกมากนะคะ ราคาดีมาก ใครที่แบบเก็บได้ตอนนี้เก็บเลยนะ ไว้เดี๋ยวรอราคาเด้งขึ้นมาสักหน่อยเดี๋ยวเราค่อยมาขาย ต้นนี้ก็สวยค่ะ เห็นปะ ลายมันมีความสมมาตรกันดีเนาะ อันนี้ก็เป็นพวกไม้ที่โดนขโมยไปเหมือนกันนะคะ ตรงนี้จะเป็น แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด ว่ายิมโนราคาตกแล้วนะ แอล บี ก็แบบโอ๊ย ราคาตกแบบสามต้นร้อยอะไรอย่างเงี้ยทุกคน แอล บี ก็คือขายไม่ค่อยออกเลยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่สวยๆกันไปเนาะ โต๊ะตรงนี้จะเป็นเอ่อยิมโนคลีสค่ะ ยิมโนคลีสมีเยอะมาก ใครอยากได้ราคาส่งราคาปลีกอะไรก็ทักมานะคะ เพราะว่าตอนนี้ที่ที่สวนมีของเยอะมาก ไซส์แบบนี้เลย ไซส์ใหญ่ๆ เป้งๆ แบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้ก็คือแบบไม่มีที่ไว้อะทุกคนทักมาได้ อยากได้ตัวไหนแคปมาเลยนะคะ อันนี้คือเลี้ยงตั้งแต่แบบเด็กๆอะทุกคนแบบตั้งแต่ยิมโนคลิสยังมีแบบไม่เยอะมากอะที่สวนอะจนตอนนี้ยิมโนคลิสเต็มสวนไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าลูกๆจากเจ้าพวกนี้แหละ ด้วยความที่เขาจ่ายลูกเป็นคลิสไงคะ ลูกที่ออกมาก็จะแบบคลิสเยอะมากๆ เนี่ยอย่างต้นเนี้ยก็ประหลาดดีเนาะ เหมือนมันแบบเหมือนแบบติดขนตาปลอมอะทุกคนเห็นปะ มันจะมีแซ่ๆแซ่ๆอย่างเงี้ย อันนี้คือเก็บได้แล้วนะ ท้องแตกแบบนี้เก็บได้ละ เนี่ย ก็เจ้าเมล็ดพวกนี้แหละที่แบบโตไปเป็นน้องคริสเต็มสวนของเราเลยตอนเนี้ย เนี่ยทุกคนก็จะกลายเป็นน้องพวกนี้นะคะ อันนี้ก็คือลูกเขา ลูกจากปีก่อนๆนะคะ เนี่ยยิมโนคริสล้วนๆเลยทุกคน เนี่ยเห็นปะ เต็มบ้านไปหมดเลยค่ะตอนนี้ อันนี้เพิ่งแยกกระถางนะคะ เพิ่งแยกจากตอนแรกมันเป็นจับสามพอร์ตรวมใช่ไหมถ้าใครเคยเห็นตอนนี้ก็เป็นแบบเหลือต้นเดียว ตอนนี้เป็นน้องคามิเน่ที่เราถอดกระถางกันวันนั้นจำได้ไหม ตอนนี้น้องปลูกในกระถางเรียบร้อยสวยงามน่ารักแล้วนะคะ ดูดีแค่มีกระถางที่แบบเข้ากับตัวเขาอ่ะทุกคน ดูแบบมีสกุลลุนชาติมีราคาขึ้นมาทันทีเลย ดูจี้น้องเน่กลมๆน่ารักมากเลย นอกจากนี้นะคะทุกคนโรงนี้ยังเป็นโซนที่แบบเอ่อเก็บชูแมนด้วยนะคะ เป็นชูแมนที่ชูแมนด่าง แล้วก็ชูแมนแบบว่าหนำเดี่ยวนะคะ แล้วก็ฟอร์มกอ อุ้ยเป็นอะไรอะน้อง โอ้ยมันแพงด้วยนะเนี่ยต้นเนี้ย ตุยค่ะ อ่า นี่เห็นไหม น้องหนามเดี่ยวและด่างด้วยแบบเนี้ย หายากแล้วก็มีราคามากๆเลยนะคะทุกคน ทุกคนเห็นตุ่มดอกบนหัวปะ คือตุ่มดอกนะคะ น้องกำลังจะ บานเนาะ ตุ่มดอกเห็นไหม แหลมๆออกมา ตุ่มดอกทั้งนั้นเลย แบบหนามกุด หนามกุดก็สวยนะคะ ใครชอบไปหาสะสมกันนะ หนามเดี่ยวไม่ด่างอะเฟิร์นมีแบ่ง แต่ว่าหนามเดี่ยวด่างยังไม่มีแบ่ง เพราะว่าตอนนี้ต้องแบบทำจำนวนก่อนนะคะ เนี่ยดูดิ เวลามาอยู่รวมๆกันนะ ทุกคนน่ารักมากๆเลย แดงๆนี่ก็จะเป็นฝักเขานะคะ อันนี้สามารถเก็บได้ หน้าเราจะมีแบบชูแมนน้ำเดี่ยวด่างเยอะขึ้นนะคะ พอที่จะแบบแบ่งเพื่อนๆได้เนาะ นี่ก็เป็นแบบฟอร์มกอทุกคน น่ารักมาก เป็นหนามเดี่ยวด้วยนะคะ นี่ฟอร์มกอเห็นไหม โอ้ยกอนี้สวยมาก เห็นป้าติดดอกอยู่เต็มเลย เดี๋ยวก็บานเต็มเลย แล้วต้นนี้คลิปด้วย ต้นนี้อย่างสวย บอกเลยว่าสวยมาก เป็นแบบไม้เมล็ดของที่สวนเรานี่แหละ แล้วแบบว่า เออ รูปร่างมันดู <laughs> มันดูคล้ายๆเนาะ ทุกคนว่ามันคล้ายไหม มันแบบยาวๆแล้วมีกลมๆอ่ะทุกคน เออ ไม่อยากจะคิดลึกเลยอ่ะ โห ต้นนี้แบบสวยอ่ะ ต้นนี้สวยจริง เห็นปะทุกคน หนามกุด แล้วแบบว่าภูมันมีความถี่เนาะ ถี่ยิบเลยอ่ะ ทำไมต้นนี้เพิ่งเห็น ต้นนี้ไปอยู่ไหนมา นี่เพิ่งเห็นนะเนี่ย ทั้งๆที่เข้ามาดูทุกวันงงปะ หนามเดี่ยวฟอร์มกอแล้วก็มีเยอะเลยนะคะ เพราะว่าเวลาเจอก็จะเก็บไว้ตลอด ไม่ได้ทำให้เขาเป็นกอนะคะ คือเขาแตกกอเองโดยธรรมชาติเนาะ ก็เลยเก็บไว้ตลอดเลย อย่างต้นนี้ก็แตกกอเองเหมือนกัน และที่สำคัญดอกเต็มเลยนะทุกคน เนี่ย น้ำหนาแบบนี้ก็สวย น้ำหนาแบบนี้ก็สวย มันจะแบบตรงๆชี้ๆขึ้นไป หน้าตาเหมือนแบบตัวประหลาดอะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นน้องแอสโซผิวดำที่แบบว่าด่างกระจายหน่อยๆนะคะ เราก็เลยแยกมาไว้ตรงนี้ อันนี้ก็คือซื้อมานะทุกคน <laughs> ซื้อมา ซื้อมาจากต่างชาติเนาะ แต่ไม่รู้ลูกมันออกมา มันจะแบบมันจะดำไหม มาดูชูแมนไม้กราฟข้างๆนะคะทุกคน โอ้โห ดอก ดอกเยอะมาก ดอกเยอะมากค่ะ เคล็ดลับนี่เลยค่ะ ไม่ได้เกิดขึ้นเองนะคะ ใส่ปุ๋ย มาโต๊ะฝั่งนี้กันบ้าง อันนี้เป็นไม้พอตนะคะ ไม้พอตไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่ายังไม่ได้แกะขึ้นจากโต๊ะเลยอีกเยอะมากนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นมีอะไรบ้างเนี่ย อันนี้เป็นชูแมน นี้คามิเน่ผสมกับขนนกเหลืองคล้าๆกันนะคะ น่าจะเพาะด้วยกัน สวย หนามสีโคล่าก็มีหลายต้น น้องขนแกะ น้องขนแกะฟูฟู ฟูฟูอันนี้เป็นขนนกขาวแม่เท่า ขนแมว ขนแมวหุยอันนี้ขนนกเหลืองน่ารักมากเลยดูสิ ได้ขนสีนี้มาเยอะเลยนะคะ สี copper เนาะเห็นไหม เนี่ยสีสวยๆ อุ๊ย เจออะไรด้วย อันนี้อะไร อันนี้ขนนกเหลืองคริส ปกติถ้าเจอคริสแบบนี้ไม้เมล็ดจะเก็บไว้เลยนะคะ เพราะว่ายังยังทำจำนวนไม่ ยังแบบยังมีไม่เยอะอะทุกคนยังมีแค่ไม่กี่ต้นเองนะคะ ก็เลยเก็บไว้เนี่ยแหละเล็งไว้ละหนึ่ง อันนี้จริงๆถึงเวลาต้องแยกแล้วนะคะ แน่นอย่างเงี้ยต้องแยกแล้วนะ อันนี้เป็นขนนกขาวขนนกขาวขนแมว พวกแมมแมมนะคะ แถวๆนี้ก็เป็นแม่เท่าเนาะยิมโนนะคะ ทุกคนที่บ้านอยู่ปาดลงจากตอมานะคะ อ๋อลากเดินแล้ว ลากเดินแล้ว อันนี้อะไร อันนี้ แอล บี Cleese อืมแน่นๆไปหมดเลย อันนี้ วี โอ เอส หนึ่งสองสี่หนึ่ง สวยนะ เป็นกอเลยก็ แอล บี Cleese แถวนี้ก็คือขยันออกดอกออกฝักมากนะคะทุกคน ดอกแน่นไปหมดเลย มันดูประหลาดใช่ไหม คือจริงๆมันไปโดนยามานะคะ ก็เลยแบบบั้งมันจะแหลมๆอย่างนี้ จริงๆไม่ได้ประหลาดอะไรนะคะ แค่แบบผิดปกติ อันนี้เป็น วี โอ เอส หนึ่งสองสี่หนึ่ง นะคะ มันสีฝั่งหนึ่งเขียวฝั่งหนึ่ง อันนี้เป็น แอล บี ด่างที่ไม่เคยจ่ายลูกด่างเลย ทุกคนเห็นแกนตอ เห็นหนามตอเราเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เคยทำ how to ใน TikTok ไว้ก็คือใช้แบบที่ปอกเปลือกผลไม้ทุกคนลูดลงมาเลยนะคะ ก็จะได้ฟอร์มนี้เลย ทุกคนดูสิ ไอ้ประหลาดประหลาดแหลมๆเรามีเยอะมากนะคะ เพราะว่าช่วงนั้นนะเราทดลองยาตัวหนึ่งที่เอ่อขอไม่พูดถึงละกัน เพราะว่ามันแบบมันแบบจบไปแล้วเนาะ มันก็เลยได้ทรงประหลาดอย่างนี้ เออมันก็สวยไปอีกแบบอะทุกคน แต่เคยเห็นคนแบบไปหลอกขายคนอื่นด้วยนะคะ จริงๆ ที่สวนเราก็มีทรงประหลาดแบบนี้แต่เกิดจากยานะคะ เนี่ยทุกคนดูสิ จริงๆแต่ละต้นเมื่อก่อนช่วงนั้นนะมีราคามากเลยนะ แล้วแบบว่าเราก็ไปป้ายก็เลยเกิดลักษณะนี้ขึ้นมานะคะ เออจะว่าสวยมันก็สวยนะ มันก็สวยแบบแปลกๆตรงนี้ก็จะมีเหล่าน้องยิมโนต่างๆนะคะ มียิมโนคลิสด้วย สวยมากเลย ตัวนี้สวยมาก เหมือนหนอนยักษ์สีแดงเลยค่ะ มีน้องยิมโนลายสวยๆอยู่แถวนี้หลายต้นอยู่นะคะ ก็คละๆกันไปเนาะ มีแบบต้นเล็กๆที่แบบว่าสวยๆนะคะ แยกมาไว้แถวๆนี้ด้วย นี่น่ารักเนาะ เนี่ยอีกแค่สองสามภูเองอะก็จะสวยแล้ว อันนี้น้องๆที่เราปักป้ายเข้าสังกัดใหม่ รอบนั้นนะคะ เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันละกันเนาะ อันนี้ทุกคนดูผ่านๆไปก่อน
다운 느낌이 좋아. 걱정되고 보고 싶은 이런 기분.
현재 진행형
นี่เหล่านี้ก็ได้เวลาต้องเปลี่ยนกระถางแล้วนะคะ นี่เป็นลูกที่เล็กฟอร์มกอ ส่วนอันนี้เป็นแบบ แอล บี นะคะ แอล บี Chris เรามาตั้งกองกองรวมกันอยู่แถวๆ อันนี้ วี โอ เอส ดอท ฟูฟู ค่ะ อันนี้เป็นน้องขนแกะที่เราซื้อมาจากญี่ปุ่นนะทุกคน ตอนนี้ก็คือแบบเอาไปกราฟไง แล้วก็แบบหนามเยอะมากนะคะ หนามแน่นเลย หนามเพียบเลยค่ะ ส่วนอันนี้อาจารย์ให้เรามา อาจารย์ที่โคราชชื่ออาจารย์มานิตให้เรามานะคะ น้องน่ารักมากนะคะ อันนี้คือเย็นแล้วดอกก็เลยหุบไปแล้ว ตรงนี้ก็มีน้องแมมกิเซเล่อยู่นิดหน่อย เป็นไม้เมล็ดนะที่แยกปลูกกระถางเดี่ยวไว้ อันนี้มีลงขายแล้วนะใน Shopee นะคะ ไปสั่งกันได้นะจ๊ะ ทุกคนตอนนี้ฝนหยุดแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปอัปเดตที่นั่งพักลูกค้าที่เรากำลังก่อสร้างอยู่นะคะ ว่าตอนนี้ไปถึงไหนกันแล้ว บรรยากาศหลังฝนตกค่ะทุกคนสดชื่นมากๆเลยค่ะ ที่พักที่เราสร้างใหม่ก็จะอยู่เลยโรงเรือนยิมโนไป เป็นไง อะไรขึ้นรู้ไหม เฟิร์นไปสั่งไอ้กลมๆนี้มาผิดไซส์ จริงๆมันต้องใหญ่กว่านี้ ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นเล็กไปเลยนะคะ แต่ก็เออไม่เป็นไรมันก็เออไม่ได้น่าเกลียดมันก็ได้อยู่อะ ถึงจะแบบเล็กไปนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างเอ่อขึ้นโครงเนาะ ก็เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ อันนี้เป็นประตูโค้ง ส่วนเอ่อหน้าต่างนี่จะเป็นบานกระทุ้งนะคะนะคะ หน้าต่างนี้ก็จะแบบใหญ่เวอร์ ตอนแรกไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้นะหน้าต่างอะ คือ ไม่รู้ว่าเราสั่งผิดไซส์หรือว่า ตรงนั้นก็จะเป็นหน้าต่างเหมือนกันนะคะ เป็นหน้าต่างไม้ แต่ว่าด้านหลังเฟิร์นอาจจะหาอะไรมาปลูกบังพวกแบบต้นกล้วยเสาอะไรอย่างนี้นิดนึง ส่วนฝั่งนั้นก็จะเป็นหน้าต่างกลมนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นประตูทางเข้าประตูใหญ่ มองไปก็จะเห็นแบบเขียวๆอย่างนี้เสียดายอะ ถ้าแบบตรงนี้ใหญ่ก็คือจะดีมากเลยนะคะ นี่ ก็เออ ก็กว้าง กว้างกว่าเดิมเยอะเลยแหละ คือถึงตอนนี้สวนจะปิดเดือนสองเดือนก็ไม่อยากให้ลูกค้าลืมกันนะคะเฟิร์นก็จะลงรูปสวยๆน่ารักน่ารักให้ชมตลอด ใครคิดถึงสวนของเราก็ดูติดตามใน ไอ จี TikTok Facebook YouTube ก่อนได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ